สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชาสารแสดงความยินดีไปยังนายนายิปอาร์มาโดบูเกเรออเตสในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอลสวาดอสมัยที่สองในวันที่หมิถุนายน2567ความว่าพระนะท่านนายนายิปอาร์มาโดบูเกเรออเตส ประธานาธิบดีแห่งสาธ,ธารณรัฐเอลสวดอร์กรุงซานสวดอร์ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตามมําแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธ,ธารณรัฐเอลซาวดอร์อีกสมัยหนึ่งข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออํานวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสําเร็จในภาร,ระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐสืบต่อไปทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเอลสวดอร์มีความร่มเย็นเป็นสุขและ,จะเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและเอลาวอดอมีมิตรไมตรีจิตอันดีเสมอมาเป็นเวลากว่าสามทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะสแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการสร้างเสริมและขยายขอบเขตความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและความร่วมมือทางวิชาการให้กว้างขวางมากขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาพิไทยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลวัยล,ลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรขัตติยราชนารีทรงเปิดนิรรศการด้วยรักและเมตตาโครงการประกวดจิตรกรรมทิพพิมานสืบสารสิริสิ์ครั้งที่หนึ่งวันนี้เวลา16นาฬิกา3นาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัตติราชนารีสเสด็จไปหอศิลป์ทิพยพิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโอกาสนี้พระราชทานรางวัลโครงการประกวดจิตรกรรมทิพยพิมานสืบสารศิลป์ศิลป์ครั้งที่หนึ่งภายใต้หัวข้อด้วยรักและเมตตาแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลจำนวน41คน มีผลงานส่งเข้าร่วมประกวดรวม919ชิ้นแบ่งตามระดับอายุการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดออกเป็น3ระดับคือระดับอายุ5 12ปีผู้ชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานได้แก่เดรวิ์บุญสวัสด์ชื่อผลงานเลี้ยงอาหารสุนัขจรจัดระดับอายุ13 18ปีผู้ชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานได้แก่นางสาวกันนิกากฤษนาการชื่อผลงานเงาสะท้อนแห่งชีวิต และระดับอายุ19-25ถึงปีผู้ชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานได้แก่นายพิพัฒน์จันทิพย์ชื่อผลงานเปิดกลาในการนี้ทรงตัดแถบแพร ь, เปิดนิทรศการด้วยรักและเมตตาโครงการประกวดจิตรกรรมทิพยพิมานสืบสารเสรีสิงครั้งที่1พร้อมทอดประเนนิทรศการซึ่งจะแสดงผลงานศิลปะจากโครงการการประกวดดังกล่าวโดยหอศิลป์ทิพยพิมานจัดขึ้นในสถานที่จัดแสดงนิทรศการผลงานจิตรกรรมในฝีพระหัต ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตามพระดำริและสืบสารพระปฏิธานในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัตดีราชนารีองค์สิริศิลปินในการส่งเสริมสนับสนุนความสามารถด้านการสร้าสรรคาขนเด็กและเยาวชนที่มีใจรักในงานศิลปะได้มีกาสแสดงทักษะด้านการสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนความคิดจินตนาการ ความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมทั้งเป็นการเปิดพื้นที่ในการนำเสนอผลงานของเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่มุ่งหมายความสำคัญของการพัฒนาศักยภา,าพด้านการสร้างสรงสรค์ศิลปะที่มาพร้อมกับการปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเพื่อประโยชน์ด้านการขับเคลื่อนและพัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืนตลอดจนสามารถสื่อสารกับสาธรารณชนถึงสาระมุมมองต่างๆผ่านผลงานศิลปะ ดังพระดารัสองค์ศิริศิลปินความว่าศิลปะเป็นเครื่องกล่อมเกล่าชีวิตของคนสำหรับผู้สนใจร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพและพระบปรีชาสามารถด้านศิลปะขององค์ศิริศิลปินที่ถ่ายทอดความงดงามผ่านผลงานภาพวาดฝีประหั์เสือและการขยายผลงานจากภาพวาดฝีประหั์ในรูปแบบประติมากรรมและ i n s t a l l a t i o n Art หรือศิลปะแบบจัดวางเพื่อสร้างบรรยากาศให้ผู้เข้าชมได้รู้สึกเพลิดเพลินและมีความสุข และร่วมชมนิทรรศการด้วยรักและเมตตาซึ่งจะแสดงผลงานภาพวาดจากฝีมือเด็กและเยาวชนกว่า500ชิ้นสามารถเข้าชมได้จนถึงวันที่15มิถุนายน2567ณหอศิลป์ทิพย์พิมานเปิดให้เข้าชมทุกวันไม่เว้นวันจุดราชการตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึงเวลา16นาฬิกา30นาทีค่าเข้าชม50บาทต่อท่านรายได้สมทบทุนมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสตัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์ สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า15ปีและผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปรวมถึงกลุ่มเปราะบางและผู้ด้อยโอกาสสามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้ใจ่ายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงศึกษาดูงานหน่วยทหารมารักษาพระองค์ณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร วันที่31พฤษภาคมพุทธศักราช2567เวลา10นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรซึ่งช้ากว่าประเทศไทย6ชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้จำานานการกองทัพบกเสด็จไปยังกองพันทหารม้าขี่มา้า Household Cavalry Mounted Regiment ซึ่งตั้งอยู่ณค่ายไหพาร์กย่านไนส์บริกโดยมีพันโทแมดวูดวอร์ด ผู้บังคับการกองพันเฝ้ารับเสด็จโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำผู้ศึกษาดูงานซึ่งเป็นกำลังพลของกองทัพบ,บกจากศูนย์การทหารม้าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์กองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์และกรมการสัตว์ทหารบกชมขั้นตอนการตรวจแถวทหารม้ารักษาพระองค์หรือ King Life Guard Inspection ซึ่งเป็นการตรวจเครื่องแต่งกายกำลังพล และเครื่องม้าของทหารม้ารักษาพระองค์ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่รักษาการในเขตพระราชฐานโดยขั้นตอนการตรวจมีการให้คะแนนตามหัวข้อจำนวน56รายการอาทิการตรวจความสะอาดของดาบรองเท้าขีมา่ม้าเครื่องมา้าและการแต่งเครื่องมา้าเพื่อใช้พิจารณาบทลงโทษหรือการให้รางวัลต่อไปกองพันทหารม้าขีมา่ม้าเฮาส์โ a l าวาลีเม้าเจ Remen เเป็นส่วนหนึ่งของทหารม้ารักษาพระองค์ หรือ h ฮ u s e โฮ c a v a r รในสมเด็จพระเจ้าชาวที่สามซึ่งประกอบกำลังจากสองกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ <Wow. S 1> คือกองพันทหารม้า g ิงไรส์การ์ดและกองพันทหารม้า Blue ู n d Royal เป็นหน่วยในการบังคับบัญชาของกองพลทหารรักษาพระองค์มีทั้งหมด7กลกองพันทหารรักษาพระองค์แบ่งเป็น5กลกองพันทหารราบและสองกองพันทหารมา้า จากนั้นทรงฟังบรรยายสรุปประวัติความเป็นมาและบทบาทหน้าที่ของกองพันทหารม้าขี่ม้า Household Cavalry Mounted Regiment ซึ่งมีภารกิจในการจัดกำลังเข้าเวรรักษาการในอาคารฮอ e g สกาดรวมทั้งงานพระราชพิธีและรัฐพิธีที่สำคัญต่างๆอาทิพิธีสวนสนามในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ t r o o p i n g of the Colors ซึ่งจัดขึ้นในเดือนมิถุนาย,ยนของทุกปีและพิธีเปิดรัฐสภา ตลอดจนการถวายความปลอดภัยแด่พระบระมวงศานุวงศ์การเสด็จในครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระประสงค์ให้กำลังพลจากกองทัพบ,บกทั้ง4หน่วยนำความรู้ที่ได้รับไปเปรียบเทียบพัฒนาและประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับหน่วยต่อไปในการนี้พระราชทานของที่ระลึกเป็นภาพม้าปรินซ์ชามิงดับเบิเ ซึ่งเป็นมา้าทรงประจำพระองค์และหมวกของหน่วยมา้าทรงประจำพระองค์แก่พันโทแมดวูดวอร์ดผู้บังคับกองพันด้วยต่อจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรห้องทำเกือกมา้าซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการตีเกือกใช้งานและการตีเกือกรักษากรณีที่ม้ามีการบาดเจ็บหรือกีดม้าบางตัวที่เสียหายซึ่งจำเป็นต้องเรียนรู้และอาศัยความชำนาญจากการทำบ่อย และในกรณีการทำเกือกจะมีการติดวัสดุพิเศษเช่นทางสเตนบนผิวของโลหะที่ใช้ทำเกือกด้านที่อยู่ใต้พื้นเพื่อให้เกาะกับพื้นถนนและแท่งทางสเตนเล็กๆที่เจาะและฝังบนเกือกนั้นยังเป็นวัสดุที่มีความคงทนอย่างมากอีกด้วยในการทำเกือกของม้าแต่ละตัวจะมีการตอกสัญ,ญลักษณ์เช่นหมายเลขของม้าแต่ละตัวเพื่อให้รู้ว่าเป็นของม้าตัวไหนในกรณีเกือกหลุดจากกีบม้าตัวใดตัวหนึ่ง ห้องทําอ่านม้าเป็นสถานที่ทําอ่านม้าสําหรับใช้บนหลังม้าที่จะต้องทําให้เหมาะสมกับม้าที่ใช้งานแต่ละประเภทซึ่งเป็นการแยกประเภทของหน่วยรวมทั้งให้เหมาะกับม้าแต่ละตัวหากทําไม่ดีอาจทําให้เกิดการบาดเจ็บของม้าได้นอกจากนี้ยังเป็นการแยกให้เห็นระดับของผู้บังคับบัญชากับส่วนอื่นๆด้วยคลังเครื่องแต่งกายทหารม้ารักษาพระองค์เป็นสถานที่เก็บรวบรวมฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์และพระบระมวงศานุวงศ์ ที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆรวมทั้งเครื่องแต่งกายของกำลังพลพร้อมเครื่องประกอบที่สำคัญเช่นเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ของวงตุริยางบนหลังมา้า m o u n t e d Band of the Household House Cavalry ซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษและแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระราชพิธีที่สำคัญ นอกจากนี้ยังรวบรวมกระบี่และดาบที่ใช้ในการประกอบกับเครื่องแต่งกายทั้งในอดีตและปัจจุบันม้ากรองหรือดัมฮอสเป็นม้าข,ของวงตุรยยางบนหลังม้าที่ประกอบกับกรองจำนวน2ชิ้นใช้สําหรับการให้จังหวะฝีเท้าเดินและวิ่งเรียบของกองทางหารมา้าในส่วนนี้แสดงให้เห็นม้าที่มีลักษณะแตกต่างจากม้าตัวอื่นๆในคอกมา้าคือต้องมีลักษณะสูงใหญ่น้ำหนักมาก เพราะต้องสามารถรับน้ำหนักท <era> ั <Jean. S 2> ้งคนและกล่องได้เป็นม้าสายพันธุ์พิเศษที่ฝึกให้มีความสงบนิ่งเนื่องจากมีเสียงการตีกลองและเสียงอื่นๆรบกวนแทบจะตลอดเวลาจึงต้องมีการฝึกเป็นเวลานานเพื่อให้เกิดความคุ้นชินเวลา14นาฬเนาทีเสด็จไปยังอาคารฮอสกาดโดยมีพลตรีเจมส์บาวเดอร์ผู้บัญชาการเขตลอนดอนและผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับพลตรีเจมส์บาวเดอรในห้องทำงานถึงการเตรียมพลและการเตรียมม้าสำหรับการสวนสนามเพื่อใช้ในการเตรียมการพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตนและการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ของประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้รวมทั้งทรงแนะนำภารกิจของหน่วยม้าทรงประจำพระองค์เช่นการปฏิบัติหน้าที่ในพระราชพิธีการบริหารจัดการคอกม้า และการให้การบริการด้านสุขภาพม้าณศูนย์บริการสุขภาพและเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้าจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรคอกม้ารักษาการของทหารรักษาพระองค์และทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์หน่วยทหารม้ารักษาพระองค์หรือ Household Cavalry Museum ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบตที่2ส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีคศ1995 เพื่อรวบรวมประวัติศาสตร์ของหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ที่มีความสำคัญโดยเปิดให้เข้าชมเมื่อปีคศาราช2007ภายในจัดแสดงประวัติศาสตร์และบทบาทของหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ขององังกฤษช่วงยุคการปกครองและในสงครามต่างๆจัดแสดงเครื่องแต่งกายบนหลังม้าของราชวงศ์และทหารม้ารักษาพระองค์แบบจำลองคอกม้าและระเบียบปฏิบัติประจำวันของทหารมา้าที่รักษาการในเขตพระราชฐาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3ม,มิถุนายน2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอนพระอัจฉริยภาพการกีฬาต้นแบบเยาวชนไทยสู่สากลวันนี้เสนอเป็นตอนแรก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่พระขวัญคู่พระบารมีเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงประสบกนิกรชาวไทยนามพระราชรัไทยของทั้งสองพระองค์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรักความหงใยใจความเมตตาประดุดน้ำทิพย์ฉโลมหัวใจให้ชุ่มชื้นคลายทุกข์เข็นสร้างความร่มเย็นไปทั่วราชอาจักรเสมอมาอย่างไม่เคยเสื่อมคลายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระคุบุญบารมี ทรงมีพระราชจาริยวัรอนุดงามและเรียบง่ายที่เปลี่ยมล้นไปด้วยความหนักแน่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญซึ่งพระราชกรณียกิจด,ด้านการกีฬาได้สะท้อนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อันแสดงให้เห็นถึงพระราชประสงค์ในการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมการกีฬาให้แก่เยาวชนและประชาชนได้ออกกําลังกายมีสุขภาพที่ดีซึ่งเป็นสิ่งจําเป็นและเป็นส่วนสําคัญอย่างยิ่ง ในการพัฒนากีฬาของเยาวชนบุคคลและประเทศชาติสู่ความเป็นสากลจากความสนพระราชารุไทในกีฬาหลากหลายประเภทของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีนำมาซึ่งการฝึกฝนและฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่นเป็นที่ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพและพระปีชาสามารถในกีฬาประเภทท้าททยและการใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัว อย่างกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทรงร่วมการแข่งขันคู่เปิดสนามกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้จังหวัดเชียงใหม่และเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งกีฬานี้ได้รับความนิยมในแถบประเทศที่มีความหนาวเย็นและมีน้ำแข็งตามธรรมชาติดังนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทยได้สัมผัสและให้นักกีฬามีความชำนาญเข้าร่วมการแข่งขันในระดับสากลทัเทีมนานาประเทศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดไทยแลนด์อินเตอร์เนชันแนลไอซอกี้อาาเชียงใหม่ซึ่งเป็นลานกีฬาน้ำแข็งแห่งแรกในประเทศไทยในปีที่ผ่านมาส่วนกีฬาเรือใบเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแสดงพระอัจฉริยภาพและพระพิชาสามารถในพระสติปัญญาและความชำนาญในการบังคับเรือใบโดยทรงร่วมแข่งขันเรือใบานานาชาติ ชิงทั่วพระราชทานภูเก็ตคิงคาปริกัตาครั้งที่35หาน้าหาดกระตะจังหวัดภูเก็ตซึ่งถือเป็นงานแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สําคัญของภูมิภาคเอเชียในเวลานี้ไม่เพียงเท่านั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงร่วมแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวในมหากรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชาพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพัรษาหกรอบ 28กรกฎาคม2 5 6 7โดยขนาดทำการแข่งขันเรือใบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำลังพระราชาลืไทยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีตลอดการแข่งขันสำหรับการแข่งขันทั้งสองครั้งทรงเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างต่อเนื่องถือเป็นที่ประจักษ์ถึงพระพิชชาสามารถในกีฬาเรือใบโดยสมบูรณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพะพรมราชินีทรงตระหนักถึงพระราชปณิธานในด้านการส่งเสริมการพัฒนากีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งยวดด้วยทั้งสองพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะส่งพัฒนาทักษะความรู้ร่างกายและประสบการณ์ของนักกีฬาไทยทุกประเภทให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันร,ระดับนานาชาติได้ภาคภูมิใจนำมาซึ่งเกียรติภูมิของประเทศดังจะเห็นได้จากผลสำเร็จของสนามจักรยานสาราญจิตมงคลสุข ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดพิจิตรหนึ่งในพระราชปณิธานแห่งความสำเร็จในการส่งเสริมด้านการกีฬาและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจัก,กรยานระดับนานาชาติที่เพียบพร้อมไปด้วยทางจัก,กรยานรอบบึงสีไฟสนามจัก,กรยาน B M X สนามจัก,กรยานขาถ่ายสำหรับเด็กเล็กและสนามปั๊มแทร็กเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายฝึกฝนทักษะทางกีฬา ทำให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงยกระดับจังหวัดให้เป็นเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้ได้ในอนาคตสมดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสนามจัก,กรยานสาราญจิตมงคลสุขอันมีความหมายว่าสนามจัก,กรยานเป็นสถานที่ทําให้ใจสําราญเป็นมงคลและสุขสบายเนื้อสิ่งอื่นใดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ส่งเป็นต้นแบบและขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาและเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีแรงผลักดันมุ่งสู่เป้าหมายอย่างมุ่งมั่นด้วยพระราชเจ,จริยวัดอันเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญได้สถิตราตรึงในหัวใจของปวงสกนิกรชาวไทยถึงพระปิชาสามารถด้านกีฬาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นคุณค่าของกีฬาเป็นสิ่งสำคัญที่จะกลมเกล่าว ให้เยาวชนมีจิตใจอดทนกล้าหาญร,รู้แพ้รู้ชนะปลูกฝังพลานามัยให้แข็งแรงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถภาพทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายที่ดีด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปิชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีจะเป็นการจุดประกายให้ปวงชนชาวไทยได้หันมาให้ความสนใจในกีฬามากยิ่งขึ้นเป็นแบบอย่างของนักกีฬาที่สมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้ระบบการกีฬาของประเทศไทยตบโต,ตขึ้นงอกงามยิ่งขึ้นได้รับการยอมรับจากนานาประเทศอย่างสม,สมภาคภูมิ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันษาวันที่3มิถุนายน2567ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่1ถึง5มิถุนายน2567สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระตนไัรว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเสบียงบุญระหว่างวันที่1ถึง7มิถุนายน2,567เพื่อถวายเป็นพระราชก,กุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชุมพันศาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่สมิถุนายน2567ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และแอป Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ